สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผม วันนี้นะครับผมมีสุดยอดคาถาเมตตามหานิยมนะครับ ที่จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปใช้จะเป็นคาถาอะไรนั้นไปดูกันครับ ซึ่งสุดยอดคาถาเมตตามหานิยมบทนี้เนี่ยนะครับ เป็นบทที่ผมใช้ในวาระและโอกาสที่สำคัญ อย่างเช่นไปสัมภาษณ์งาน หรือคุยงานที่สำคัญสำคัญนะครับ หรือการไปเจรจาต่อรองธุรกิจ หรือการค้าขายใหญ่ๆนะครับผม ซึ่งก่อนที่จะสวดคาถาบทนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนตั้งจิตตั้งสมาธิให้มั่น จากนั้นก็ท่องนะโมสามจบ และกล่าวว่า ณรำลึกมหาลำลึก ตัวกูหนึ่งเสมอเหมือนอย่างพระแมน สองแขนกูใสเหมือนพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูพุ่งขึ้นเมื่อสาย สี่แสนแล่นแห่หน้า ห้าแสนแล่นแห่หลัง หกแสนแห่ขึ้นฟ้า บ่ายหน้ามาสู่กู เอหิมะมะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ พุทธังเมตตา ธัมมังเมตตา สังฆังเมตตา พุทโธอหังเมตตา นะโมพุทธายะ ซึ่งคาถาบทนี้เนี่ยนะครับ จะใช้ในการเสกแป้งผัดหน้า หรือใช้ในการเสกน้ำพรมของที่ขาย หรือว่าจะท่องเปล่าๆก็ได้นะครับ ก่อนที่เราไปทำภารกิจสำคัญสำคัญ ซึ่งคาถาที่กล่าวมาเนี่ยนะครับ ก็คือคาถาขุนแผนชมตลาดนั่นเอง ซึ่งคาถาขุนแผนชมตลาดเนี่ย ก็จะมีหลายแบบหลายที่มานะครับ ส่วนคาถาที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นของครูบาธรรมชัย สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับผม อันนี้เนี่ยนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัว ถือว่าเป็นคาถาที่ใช้ดีที่สุดบทหนึ่งเลยนะครับ ผมเนี่ยนะฮะยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยด้วย และเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะครับผม อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับ ก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับ ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องเก่งแล้วเฮงด้วย สำหรับวันนี้นะครับ โม มูเตลู ช่องคูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับ